ลุ้นเหนื่อยต่อเวลา ทีมชาติไทยยิงดับฟิลิปปินส์ สามถึงหนึ่ง ทะลุชิงอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ ฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ รอบรองนัด สอง ระหว่างทีมชาติไทย พบฟิลิปปินส์ที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน เมื่อวันจันทร์ที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เปิดฉากมาทีมชาติไทยโหมบุกหนักทันทีนาทีที่ เก้า มาได้ลุ้นจากลูกเปิดของนิโคลัสมิเกลสัน เข้าเขตโทษเสกสรรราตรีเทคตัวมุงแต่ก็เข้ามือควินซีคาเมรานาทีที่ สิบหก ฟิลิปปินส์เกือบได้ประตูนำจากจังหวะที่ฮาเวียร์กาโยโซได้โอกาสหลุดเข้าไปยิงผ่านตัวปฏิวัติคำไหมแต่ยังดีที่พรรษาเหมวิบูลย์ตามมาเตะทิ้งก่อนข้ามเส้นได้ทันนาทีที่ สามสิบเจ็ด เจ้าถิ่นขึ้นเกมริมเส้นฝั่งขวาสุพนันท์บุรีรัตน์ไหลแรงให้เสกสรรราตรีสปีดไปเปิดบอลก่อนออกเส้นหลังแนวรับทีมเยือนสกัดมาเข้าทางพีรดลฉ่ำรัศมีกดเสียบเสาแรกเข้าไปทีมไทยออกนำ หนึ่งถึงศูนย์ พร้อมหมดครึ่งแรกกลับมาเล่นครึ่งหลังนาทีที่ ห้าสิบสี่ ทัพช้างศึกตัดบอลได้วีรเทพป้อมพันธ์จ่ายทะลุแนวรับให้พาทริกกุสตาฟสันหลุดเข้าไปยิงด้วยซ้ายเรียกเสียบเสาสองเด็ดขาดทีมไทยนำห่าง สองถึงศูนย์ นาทีที่ แปดสิบสาม ฟิลิปปินส์ไล่มาเป็น หนึ่งถึงสอง จากจังหวะที่บิยอนคริสเตียนเส้นตัวสำรองได้บอลหน้าเขตโทษก่อนหาจังหวะสับไกด้วยขวาบอลพุ่งผ่านมือปฏิวัติคำไหมเสียบตาข่ายครบ เก้าสิบ นาทีรวม สอง นัดเสมอกัน สามถึงสาม ต้องต่อเวลาพิเศษออกไปอีก สามสิบ นาทีเพื่อหาผู้ชนะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศต่อไปช่วงต่อเวลานาทีที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ทัพช้างศึกทำเกมบุกหนักวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญลากบอลตัดเข้าในก่อนเปิดเข้าเขตโทษสุพนัทเหมือนตาตัวสำรองเทคตัวหม่งเสียบเสาเด็ดขาดทีมไทยนำเป็น สามถึงหนึ่ง จบเกมทีมชาติไทยเปิดบ้านเอาชนะฟิลิปปินส์ สามถึงหนึ่ง ทำให้รวม สอง นัดผ่านเข้ารอบด้วยประตูรวม สี่ถึงสาม ไปชิงชนะเลิศกับเวียดนามต่อไปรายชื่อผู้เล่นทีมชาติไทยปฏิวัติคำไหม จี เค นิโคลัสมิเกลสัน พรรษาเหมวิบูลย์ เฉลิมศักดิ์อักขี สุพนันท์บุรีรัตน์ วีรเทพป้อมพันธ์ เบนจามินเดวิส พีรดลฉ่ำรัศมี เสกสรรราตรี สุภโชคสารชาติ พาตริก กุสตาฟสัน โปรแกรมถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยในศึกอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ รอบชิงชนะเลิศ